สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABG นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อวานนี้นะคะ ก็ถือว่าน้องได้ทำหน้าที่ของเจ้าของอย่างเสร็จสมบูรณ์นะคะ นี่คือคำว่าลูกสาวนะคะ พี่น้อง ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ชื่นชมบอสโจก่อนนะคะ พี่น้อง สำหรับงานบวงสรวงมื้อวานนี้นะคะ บอสโจลาวยกย่องคุณย่านะคะ พี่น้อง คุณย่าคือเบอร์หนึ่ง ผู้หญิงเบอร์หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นให้คุณแม่นี่ขึ้นนั่งหลังช้างนำกันกับเพิ่น โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย ภูมิใจนำคุณย่าสุภาพเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคือสิ่งที่บอสโจลาวเฮ็ดถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนอีหล่าน้อยเองนะคะ อยู่ในงานนะคะ ก็ถือว่าทำตัวได้เหมาะสมนะคะ และที่สำคัญก็เพิ่นก็ประกาศแล้วว่าอีหล่าน้อยคือนักแสดงนำนะคะ พี่น้อง 40% นั่นคือของอีหล่าน้อย ส่วนพระเอกนางเอกนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็ได้ประกาศแล้วว่าเป็นน้องเบลวิภาดาเด้อพี่น้องเด้อ แกรมมี่โกลด์นะคะ พี่น้อง จากค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะ พี่น้อง แล้วก็สำหรับน้องออฟนะคะ เป็นพระเอกนะคะ แสดงนำเป็นพระเอกก็คือน้องออฟสุรพลนะคะ จากหมอลำไอดอลนะคะ เอิ้นว่าเป็นแชมป์หมอลำไอดอล ส่วนเรื่องราวของหมอลำไอดอลนี่ก็คือบอสโจเพิ่นเองได้เป็นผู้ที่เป็นคอมเมนต์นะคะ เป็นว่าน้องออฟนี่อยู่คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงในเรื่องราวของหมอลำไอดอลนะคะ ก็ได้ที่หนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นแชมป์เลยทีเดียวนะคะ สำหรับน้องออฟนะคะ ผู้ที่สองก็เป็นน้องพราวนะคะ พี่น้อง โอ้ ส่วนน้องพราวนี่ก็บ่ธรรมดานะคะ พี่น้อง ปล่อยเพลงออกไปนะคะ เมียเช่านะคะ เพลงเมียเช่านะคะ พี่น้อง โอ้ย 2 เดือนนะคะ 30 ล้านวิว บ่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอดนะคะ นั่นก็คือที่สอง เป็นว่าเป็นที่สองของหมอลำไอดอลนะคะ พี่น้อง กำลังเว้าถึงน้องออฟสุรพลนะคะ พี่น้อง ออฟสุรพลรับบทเป็นพระเอกนะคะ ส่วนนางเอกก็คือเบลวิภาดานะคะ นักแสดงนำ 40% ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง หลายผู้หลายคนก็ได้ให้การสัมภาษณ์กับบอสโจว่าคำว่าคายอ้อมาจากไส บอสโจเพิ่นเป็นผู้คิดเอง ตั้งชื่อเองเลยพี่น้องนะคะ นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้คิด เพิ่นพล็อตงานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนังเรื่องหนึ่งมีจักฉากนะคะ พี่น้อง ประมาณ30กว่าฉากถึง50ฉากประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ว่าสิได้รับบทไปแต่ละฉากมีผู้ใดแน่ก็ค่อยติดตามรับชมนะคะพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการสร้างหนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะไอ้เพ่นเองก็สิมีภาพมาให้เบิ่งนะคะหลายเรื่องเล่านะคะพี่น้องบอกเลยว่า เป็นเรื่องเล่าของการได้พูดคุยกันนะคะ เล่าบรรดายูทูบเบอร์หรือว่า ดารานักแสดงแต่ละผู้แต่ละคนที่มาร่วมงานนะคะ หลายผู้หลายคนบ่ได้มาแต่เจ้าของพี่น้อง มาพร้อม FC แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง FC ของแต่ละคนนี่หลักแสนหลักล้านนะคะหลักล้านขึ้นก็หลายนะคะพี่น้อง ต่างคนต่างก็ต้องเข้ามาเบิ่งช่องของ มาเบิ่งว่า FC ศิลปินผู้ที่เฮาชื่นชอบอยู่หรือว่า คนที่เฮากำลังติดตามอยู่เพิ่นได้มาบ่จังใดแบบใดพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าม่วนขนาดมื้อวานนี่บ่ได้น้อยเลยนะคะ บรรดาศิลปินบรรดา ยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องบอกเลยว่าทุกคนจะมีช่องเพจของเจ้าของยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์ก็เยอะแยะนะคะพี่น้องเดี๋ยวไอ้เพ่นถ่ายคลิป ไอ้เพ่นจะมีภาพมาฝากนำเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องเล่าของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาก็ถือว่า ทำตัวได้เหมาะสมเป็นตาฮักทุกเวลาแล้วให้สัมภาษณ์ว่า พ่อ ยินดีกับพ่อ ที่พ่อเฮ็ดได้แล้ว ฝันของพ่อเป็นจริงแล้วประมาณนั้นโอ้ยเว้าขึ้นเนาะคำเว้ากินใจอีหลีเด็กน้อยคนนี้บ่ธรรมดานะคะพี่น้อง ถือว่าอีหลาน้อยคือพ่อคือลูกของพ่อโจโดยแท้นะคะพี่น้องเพิ่นคอยให้กำลังใจพ่อเพิ่นอยู่ข้างพ่อตลอด พ่อเฮ็ดหยังก็ขอให้พ่อสำเร็จสมหวังซอยพ่อเต็มที่นะคะพี่น้อง ปล่อยเพลงก็ซอยพ่อ นะคะจะเป็นผู้โคเวอร์เอง นะคะณตอนนี้คือแสดงหนังนะคะเรื่องค่ายอ้อนี่ก็สิเต็มที่นะคะพี่น้องยินดีตั้งแต่เริ่มเลยว่าพ่อสามารถเฮ็ดได้แล้วในมือบวงสรวงก็คือมือเริ่มต้นของการเปิดกล้องกองถ่ายนะคะพี่น้อง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องเพชรแสงตะวันเด้อพี่น้องเด้อนะคะคอมเมนต์เข้ามารัวๆค่ะคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ แอดเพชรนี่แหละนะคะทั้งช่องนี่แหละนะคะพี่น้องหรือจะเป็นกำลังใจพูดถึงไปกับทางน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้นะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้องเบิ่งไปถึงท้ายคลิปอีหลาน้อยกับพ่อโจได้ฝากช่องกับแอดเพนขอบคุณขอบคุณทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับพี่น้อง ที่เขามารับชมนำนะคะ FC สุผู้สุคนนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ที่ เรา ก็อยู่ในที่ หลายเรื่องราว คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ในทางที่ลบบ้าง หรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างเราก็ก้าวข้าม
มาจากหลายๆช่องครับพี่น้อง TBT News นะ
น้องอุ๋งอิ๋งตรงกับพ่อโจนะฮะ โรยด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางเพจแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสัญญาณภาพและเสียง ส่งออกอากาศไปที่สถานีวิทยุ คลื่นคนลูกทุ่ง FM 103และสถานีเครือข่ายอยู่ในขณะนี้นะครับ ไปพร้อมกัน ทั้งภาพและเสียงและออก
ธูปตัวเลขค่ะพี่น้อง
พี่ชอบตอนนี้กำลังจุดธูป
และตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง ได้จุดธูปนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าอุ๋งอิ๋ง
ขึ้นเลยนะ แต่ก็ต้องขึ้นจากตรงนี้ ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
ยูทูบ ไหนนะแม่เฟิร์น
ลงเอาลมออกนิดนึงครับบัง
บังลมบังลม
คุณนายนี่นะบังก็นิดนึงนะครับ เอาทุกคนบังก็นิดนึงนะครับบังก็นิดนึงครับดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ